เพื่อน วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ยี่สิบห้า กรกฎาคมแล้วเพื่อนๆ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะเพื่อนๆ เวลาตีห้าครึ่ง ครึ่งกว่าๆค่ะเพื่อนๆ เข้าไปแล้ว ภาพสวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ สองตัวนะคะ เพื่อนๆดูเอาเด้อ
ช้างหรือรูปปั้นช้าง
เป็นพี่ชาตรีตัวหนึ่งนะครับ ตามองด้วยตาเปล่าเราก็จะเห็นอีกตัวนะครับ ยืนอยู่มุมด้านซ้ายนะครับ แกว่งหูอยู่ สังเกตดีๆนะครับ ก็จะเห็นสองตัว
ต้นเหตุความนิ่งอยู่ที่บ้านคลองมหาดท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา นายแบบก็คือพี่ชาตรีหรือว่าพลายชาตรี
เห็นไหมครับ หูแกว่งอยู่ ยืนอยู่สองตัวนะครับ ข้างต้นไม้ใหญ่
เพราะทุกชีวิตต้องดิ้นรนและก็เอาตัวรอด ช้างปรับตัวประชาชนอยู่ในพื้นที่ก็ปรับตัว ส่วนเจ้าหน้าที่ก็ปรับขั้นตอนการทำงาน เพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยอยู่ร่วมกันได้
ยืนนิ่งมากนะครับ ไม่ใช่ภาพนิ่งนะครับ เป็นวิดีโอ แต่ก็ยืนนิ่งเกิน <laughs> นิ่งมาก ดูใบไม้ข้างๆจะรู้นะครับ นึกว่ารูปปั้นซะอีก นิ่งมาก ขยับหน่อยที่จ้า <laughs> อ่า ขยับแล้ว
ขอบคุณทุกๆการดูแล ขอบคุณคลิปเบื้องหลังการทำงานจากผู้ช่วยวิทย์ ผู้ช่วยกำนันบ้านคลองมหาด ท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา ขอบคุณครับ
ยืนไทยไปเฉยๆแล้ว
นี่ครับ พี่ชาตรีนะครับ
เนี่ย
หายไปหลายวัน เมื่อเช้ามีรอยเข้าแต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหน น่าจะเป็นพี่ชาตรีแล้วเข้าหน้าศาลาเมื่อเช้า
เออนั่นเขาไอ้มองนี่
สองตัวครับ
อืม
เพื่อนไปไหนนอ
เออเขาไปนี่คุณดิ
อืม มาสองตัว
ทั้งสอง
อ้าว ถอยไปไหนครับ สีเขียวเขาจะเห็นชัดมากนะ
อืม
อืม หนีแล้ว
ไทย ไทยหมดแหละ
อืม
ไทยเอาเลยตอนนี้ <laughs> โอ้ย
ไปแล้ว